สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Show นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวงานจับฉลาก Ichiban Kuji นะครับ ประจำเดือนที่ เจ็ด ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ งานชุดนี้มีชื่อว่า อี เอ็กซ์ Super Decisive Battle of the World Division นะครับ คลิปที่แล้วนะครับเรารีวิวไปแล้วนะครับ เป็นตัวรางวัล A ก็คือเบจิต้านะครับ ส่วนกล่องนี้นะครับก็จะเป็นรางวัล B นะครับ เป็นนับปะนั่นเอง เป็นคู่หูของเขานะครับ ที่เดินทางมาบุกโลกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของกล่องครับ ด้านหน้าของกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นลาย Master List นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นรูปของนับปะนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีสเกลเตอร์ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นรางวัล B นะครับ เป็นงานจับฉลากเนาะ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างของกล่องนะครับ ด้านข้างของกล่องก็จะเป็นรูปโมเดลของนับปะเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ด้านหลังก็มีชื่อนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังของกล่องนะครับ ด้านหลังของกล่องก็จะเป็นชื่อลายเลยครับ Master List นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรูปโมเดลนะครับ ด้านน่าจะด้านข้างเนาะ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันกับรางวัล A นะครับ จะมีสเกลเตอร์แถมมาให้ด้วยเนาะ อ่า นี่ก็จะเป็นรูปของโมเดลนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งของกล่องนะครับ ก็จะเป็นรูปของเบจิต้าซึ่งเป็นรางวัล A แล้วก็กล่องนี้นะครับ เป็นนับปะซึ่งเป็นรางวัล B นะครับ ยืนคู่กันนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านบนของกล่องนะครับ ด้านบนของกล่องก็จะเป็นชื่องานเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์แมวทองตรงนี้นะครับ เป็นล็อตเจแปนเนาะ ก็เป็นงานรางวัล B นะครับ เนี่ยเป็นรูปนับปะโอเคครับผมแกะออกมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่มีแขนมาให้ต่างหากนะครับ เนี่ยก็เป็นตัวนับปะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกใสนะครับ เดี๋ยวเรามาดึงกันออกเลยโอเคครับผมแกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีสองถุงด้วยกันนะครับ ถุงแรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น เป็นฐานนะครับ แล้วก็เป็นหมัดเนาะ อันนี้จะเป็นหู แล้วก็เป็นสเกลเตอร์นะครับ อันนี้จะคล้ายๆกับรางวัล A เบจิต้านะครับ แล้วก็อีกถุงหนึ่งจะเป็นตัวครับ โอ้โห ขอบอกว่าสวยมากครับตัวนี้ แล้วก็หนักด้วยนะครับ อื ตัวนี้ใครได้ไปนี่คุ้มมากครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันเลยนะครับอันนี้จะเป็นส่วนฐานนะครับ ฐานก็เป็นฐานใสธรรมดานะครับอันนี้ไม่มีอะไรมากมายเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นมือนะครับมืออีก ข้างหนึ่งของนับป่านะครับก็คงเอามาประกอบกันมีอันนี้มีตัว B อยู่ข้างในนะครับ มีตัว B อยู่เนาะก็เป็นมือ อันนี้ก็ลงสีปกตินะครับ ไม่มีไล่สีนะครับ อันนี้ก็เป็นลงสีธรรมดาเลยนะครับลงสีปกติ ตัวนี้ก็จะเป็นหูนะครับนี่ <laughs> หู เหมือนกันกับ งานรางวัล A ของเบจิต้าเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสเกลเตอร์นะครับ นี่ครับ สเกลเตอร์เนาะ โอเคเรามาดูส่วนสำคัญกันเลยนะครับส่วนตัวนะครับเนี่ยเหมือนที่ผมบอกว่า ตัวใหญ่แล้วก็หนักมากแล้วก็ สวยงามทีเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีพลาสติกคลุมมาเนาะกันกระแทกนะครับ เรามาดูรายละเอียดส่วนตัวกันนะครับเมื่อกี้เราดูรายละเอียดส่วนฐานครับส่วนแขนไปแล้วเนาะ โอเค อ่านี่จะเป็นส่วนขานะครับนี่นี่ครับอันนี้มีตำหนิเนาะมีรอยนะครับ เนี่ยใครว่าล็อตเจแปนแล้ว คิว ซี ดี นะครับก็ดูตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับเนี่ยครับ ล็อตเจแปนแต่ก็มีรอยเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันเนาะ เนี่ยนี่จะเป็นรอยเดี๋ยวผมลองเอา น้ำยามาขัดดูนะครับเผื่อมันออก อันนี้เหมือนจะไม่ออกเลยนะครับ เสียดาย อ่ะไม่เป็นไรครับ อันนี้จะเป็นส่วนรองเท้านะครับรองเท้านี่การเป็นการลงสีธรรมดานะครับ ลงสีดำแล้วก็เป็นน้ำตาลนะครับในส่วนของกล้ามเนื้อนะครับตรงนี้มีไล่สีนะครับไล่สีช่วงกล้ามเนื้อนะครับข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย นี่มีการไล่สีอันนี้ไม่ใช่ตำหนินะครับอันนี้เป็นร่องรอยจากการต่อสู้นะครับเนี่ยนี่มีรอย damage จางๆตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ลงสีปกตินะครับมีแค่ช่วงกล้ามเนื้อนะครับ มีลงไฮไลท์ช่วงกล้ามเนื้อ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดเกราะนะครับ เนี่ยชุดเกราะก็ทำสวยงามเหมือนกับ ชุดของเบจิต้าเลยนะครับอันนี้ทำสวยงามเลยนะครับ แล้วก็แขนนะครับ นี่ครับช่วงกล้ามเนื้อก็จะมีการเล่นไฮไลท์นะครับตรงนี้จะมีการลง ไฮไลท์ช่วงกล้ามเนื้อเกือบทุกส่วนเลยนะครับนี่ครับข้างนี้ก็มีเนาะนอกนั้นจะเป็นลงสีปกตินะครับนี่ครับ ชุดเกราะก็ลงสีปกตินะครับอันนี้ก็ ช่วงข้อมือก็ลงสีปกตินะ นี่ครับ ชุดเกราะก็ลงดำนะครับไม่มีการไล่สีเนาะ เป็นลงปกติเลยนะครับ นี่ มีการ สีช่วงกล้ามเนื้อช่วงนี้นะครับ แล้วก็มาถึงข้างหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็ลงสีธรรมดานะครับ ลงสีปกติเลยมี เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นหางเนาะ เป็นหางเนี่ยครับ ลงสีปกติเลยไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนหน้ากันนะครับ เอียงนิดนึงนะ อันนี้จะเป็นส่วนหน้านะครับ หน้าหน้าเขาทำโอเคเลยนะครับทำสวยแต่ว่าติดตรงหนวดนิดนึงนะครับ หนวดเขาไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่เนาะเป็นขีดๆลงมา ถ้าทำถ้าทำหนวดสวยเหมือนคิ้วนี่จะโอเคมาก นี่ก็เป็นหนวด แต่ว่า โดยรวมแล้วตัวนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับ สวยงาม นี่นะครับ การไล่ไฮไลท์นะครับ ทุกส่วนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย นี่นี่ก็จะประกอบแบบนี้นะครับ โอ้โหนี่ตัวนี้คุ้มมากครับ ทั้งตัวหนักแล้วก็ตัวใหญ่ครับ ลงสีดีครับ ช่วงกล้ามเนื้อนี่ลงทุกทุกส่วนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นใส่หูนะครับ ใส่หูเข้าไป โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาประกอบฐานกันเลยนะครับ อันนี้ฐานก็จะอยู่ข้างนี้นะครับ จะใส่ยากนิดนึงเนาะเพราะตัวมันใหญ่ อืมนะครับอืม เนี่ยครับผมพอดีเป๊ะนะครับนี่ ตรงนี้ไม่มีฐานนี่ยืนไม่ได้นะครับเพราะหนัก นี่ครับผมโอเคครับ สวยงามจริงๆเลยนะครับตัวนี้ อ่าอันนี้จะเป็นสเคาน์เตอร์นะครับ เดี๋ยวผมเอาสเคาน์เตอร์มาใส่ตรงหูนะครับ เปลี่ยนกันดู นี่ครับโอ้โห ก็เท่ไปอีกแบบนะครับ ตัวนี้ ไม่ใส่สเคาน์เตอร์ก็สวยครับ ใส่สเคาน์เตอร์ก็ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับนับปากโอ้โหตัวนี้ใครไม่มีนี่ผมแนะนำเลยนะครับ เพราะว่าลงสีสวยแล้วก็ตัวหนักครับ ตัวหนักตัวหนักมากครับ ตัวใหญ่ทั้งตัวใหญ่แล้วก็ตัวหนักนะครับ ตัวนี้โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาเบจิต้านะครับ รางวัล A มายืนเทียบกันดูนะครับ โอเคครับนี่นะครับ นี่ครับคู่หู คู่หูชาวไซย่านะครับ ที่เดินทางมาบุกโลกนะครับโอ้โหตัวนี้ สวยงามทีเดียวเลยนะครับ ชุดนี้สวยงามมากมายครับ โอเคครับผมชุดนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีนึงแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยสำคัญตรงที่ปุ่ม Subscribe นี่นะครับ ขอบคุณครับ